บอลทุ่มของสเต็ปอัพ กรรมการมองเวลาทีๆครับตอนนี้ ทุ่ม บับมาแล้วยัดมาโอ้โห กรรมการเปลี่ยนทุ่มเลยครับตอนนี้ โตโน่ ตีผู้เล่นของสเต็ปอัพแหม่บอลไปนู่นแล้วครับเอาลูกใหม่ลูก ลูกใหม่มาแล้วบอลมาแล้วโอเค บอลบอยสนามฝั่งนั้นเลยละ โตโน่ทุ่มติดสเต็ปอัพเตะไปนู่นอีกแล้วครับบอลครับบอล แล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับสำหรับคู่นี้ครับสเต็ปอัพกับโตโน่ฮะพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อครึ่งเวลาหลังครับ
ตันตัน ตัน เอาถุงรองเท้าขึ้นมาให้พี่ดา เออถุงที่วางอยู่เก้าอี้สีฟ้าเอาขึ้นมาให้พี่ดา
ตามึงฮุกก่อนในทำไมมึงเล่นตรงไหนมึงเล่นริมเส้นใช่นี้ ตันยาวเลย
โอ้โหครับสกอร์นี่ยังไม่มานะฮะสำหรับคู่นี้ครับโตโน่หินอ่อนกับสเต็ปอัพ ใช่ไหมฮะซุปเปอร์เกิล ซุปเปอร์เกิลหาตัวกากตัวกากนะฮะนี่โน่สโมสนะ ส่วน U16 นะครับหนองบง FC ครับกับ ยูมังกะซอฮะ หนองบงในชุดสีเข้มนะฮะกับยูมังกะซอในชุดสีออกขาวนะฮะ ออนไลน์กัน2สนามเหมือนเดิมนะฮะ โอ้ตอนนี้ขออนุญาตหันมาที่ U13 กับบอลไป2ลูกเตะออกมาลูกมาฝั่งนี้ก็ได้ โอเครอฮะโอเค โอ้โหคือคู่แรกนี่ก็ดวลกันจุดโทษนะฮะ U13 นี่อย่าลืมนะฮะแหมเรามีการนางฟ้า1ใบ เพื่อที่จะให้ไปต่อใน จังหวะนี้ไม่ได้เหมือนกันครับ เกมมันตึง <laughs> ต้องบอกว่าเกมมันตึงนะฮะ หน้าเลยบึ้งหน้าเลยไปโอ้มันเครียดอะพอมาถึงตรงนี้ ไม่มีใครอยากพลาดแล้วครับ ถึงแม้จะมีการ์ดนางฟ้าก็จริงครับในรุ่น U13 ครับแต่มันก็ต้องไปวัดดวงกับอีก2ทีมนะฮะ
ตา
ฉะนั้นนี่ชนะในเกมนี่คือมันจบเลยฮะ
วิ่งขยับตัวหน่อยเสาแรกอ่ะ เห็นหัวตั้ง หัวเลย
ยังไงยังไง โอ้ต้องกระตุ้นแล้วครับตอนนี้ โอ้โห ยังไงครับแบบนี้ ยังไม่ออก กลายเป็นบอลทุ่มของโตโน่พี่ดอนครับ โตโน่หินอ่อนทุ่มเข้าไป ทิ้งไว้สเต็ปอัพเตะวืดขึ้นมาตรงไหนโอ้โหบอลข้ามไปนู่นเลยฮะ เตะทิ้งขึ้นมาโอเคเยี่ยม ยัง เตะมาเลยลูก โอเค ทุ่มเข้าไปครับโตโน่ โตโน่ทุ่มเอาหูเสียงฝั่งสนามU16มีสกอร์ครับ มีสกอร์ครับฝั่งนั้นครับเป็นหนองบง FC แล้วครับแบบนี้ ยิงขึ้นนำฮิวมังกรซอครับใช่ไหมฮะ โอ้โหเอาละสิครับมีสกอร์แล้วครับฝั่งนั้นครับแบบU16ตอนนี้U13ครับสเต็ปอัพกับโตโน่ยังทำอะไรกันไม่ได้ฮะ ตัดฉีดเลยอ้าวเจมาแล้วนี่ฮะ นี่อัดฉีดเลยใช่ไหมครับแบบนี้ <laughs> ยังไง อยากได้โอ้ยไปไหนก็ระวังครับ เอา เคลียร์บอล โอเค นี่ฮะสัญญาณมือจากผู้ตัดสินครับ ยังไงฮะ บอลมาแล้วลูกใจเย็น บรรยากาศตอนนี้นี่ ทุ่มเข้ามาสเต็ปอัพทิ้งโตโน่หวดแล้วเข้าทางสเต็ปอัพสเต็ปอัพ สเต็ปอัพแม่ มันกันยาวแล้วครับตอนนี้ ยังไงฮะเป็นบอลของสเต็ปอัพสเต็ปอัพยังไง เอาแล้วสิครับแม่เจอีส่งสัญญาณมาเมื่อกี้นี้ฮะ หรือทีมงานของโตโน่ฮะเมื่อกี้นี้อัดฉีดมาแล้วครับลูกละ300ครับ เอาแล้วโตโน่ฮีโร่ครับอัดฉีดครับแม่ข้างบนไม่อ่านคอมเมนต์ให้เลย อัดฉีด300ครับลูกละ300ครับโตโน่หินอ่อนครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับโตโน่หินอ่อนครับอัดฉีดลูกละ300ยังไงครับยกยาวยาวมาเอาเลยพออัดฉีดปุ๊บจะยิงปั๊บไหมโอ้ย โอ้ ยังไงครับตอนนี้ โอ้ ฝั่งทางนั้นมียังไงครับ หนองบงU16 หมดครึ่งแรกไปแล้วครับตอนนี้ เอาละครับโตโน่หินอ่อนครับตอนนี้ อัดฉีดลูกละ300ทีมงานโตโน่หินอ่อนครับ นี่ฮะสเต็ปอัพฟอร์มไหมยังไงยังไงฮะ ยังไง อะไรโอ้สเต็ปอัพครับทุ่มเนี่ยดูสัญญาณมือจากผู้ตัดสินอย่างเดียวลูกโตโน่เอาแล้วครับนาทีเดียวครับเอาแล้วนาทีสุดท้าย บริหารการเปลี่ยนตัวเขาออกกันให้ดีโอ้ยเกือบจะมีนาทีบาปครับเดี๋ยวนะจังหวะนี้โดนไหม ยังไงสัญญาณมือจากผู้ตัดสินให้เป็นบอลตั้งเตะครับ เป็นบอลตั้งเตะครับ บริหารกันให้ดีนะครับการเปลี่ยนตัวนี่ ล่าสุดในสนามตอนนั้นกับการโดนจุดโทษนะฮะยังคงยืนยันคำเดิมโตโน่ครับอัดฉีดลูกละ300เฮ้ยโอ้ย แม่โตโน่หินอ่อนคว้างเร็วมาสเต็ปอัพ โตโน่หินอ่อนโตโน่หินอ่อนเข้าซ้ายโอ้ย ต้องบอกว่า ได้ลุ้นเลยครับเมื่อกี้นะยังให้โอกาสครับผู้ตัดสินยังให้โอกาส ยังให้โอกาสสเต็ปอัพยกยาวยาวมาติดเลขของโตโน่หินอ่อนโตโน่หินอ่อนโตโน่หินอ่อนโต โน่ยิง แล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าครับทีมงานเอาน้ำเข้าไปดื่มได้ครับที่สีเสื้อไม่เหมือนนักกีฬาครับ ทีมงานครับที่ไม่เหมือนนักกีฬาครับสามารถเอาน้ำเข้าไปดื่มได้ฮะเอาน้ำเข้าไปเลยเข้ามาเลยครับเข้าไปเลย เข้าได้เลยครับเข้าได้เลยครับเข้ามาได้2คนครับ สองคนเข้ามาได้ครับทีมงานเข้ามาได้2คนเลยครับแต่ขอให้สีเสื้อไม่เหมือนนักกีฬาในสนามนะ ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรครับได้เลยครับพี่ได้เลยได้เลยไม่เป็นไรครับ ครับสีเสื้อไม่เหมือนนักกีฬาก็เป็นพอครับก็คือชุดแข่งนั่นแหละครับ โอ้โหครับเอาแล้วครับตอนนี้มันแล้ว โอ้โหครับโตโน่หินอ่อนอัดฉีดช้าไปหรือเปล่าครับลูกละ300ถ้าอัดฉีดตั้งแต่ครึ่งแรกผมว่ายิงไปแล้วนะครับมาอัดฉีดช่วงท้ายครับ <laughs> โอ้ใช่ไหมครับสลาตัน
กดยังไงมันก็เราเวลาเราลดสกอร์ ลดตรงไหนมันมีแต่เวลากับไอ้นั่นอ่ะ มันมีแต่เวลาเขามีแต่เพิ่มมันเพิ่มไปเรื่อยๆนี่ก็เพิ่มไปเรื่อยๆเวลาลดอ่ะ
ลดยังไงครับนี่ถ้าจะลดสกอร์กด A ก็อันนี้ reset พร้อมกัน
หมายถึงลดฝั่งนึงไหมหมายถึงเผื่อเด็กกดผิดอย่างเงี้ย
อ๋อลดฝั่งไหนครับ
หมายถึงถ้าเราลดฝั่งนี้เนี่ยอันนี้10อยู่ถ้าลดฝั่งนี้ก็จะมาศูนย์
จะมีแต่บวกมันก็กดต้องกด reset หมดเลย
ต้อง reset ไปหมดเลยอ๋อนั่นแหละเมื่อกี้เด็กมันกดผิดข้างมันเลยตอนไม่เป็นแล้วผมก็เลยกด
ใช่
reset ศูนย์ไปมัน อ๋อต้อง reset อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคตามนั้น
เพราะว่ามันไม่มีบวกลบเหมือนในของสี
ถ้าฝั่งนั้นมันทำง่ายถ้าฝั่งนั้นมันกดได้
เอาแล้วครับมาดูจุดโทษครับซุปเปอร์เกิลครับ ซุปเปอร์เกิลครับเข้าไปจุดโทษแล้วครับ ซุปเปอร์เกิลครับ เกิลครับเกิล สวยๆลูกสวยๆ เหมือนนี่ขนาดว่ามา 3-4 คนนะตากล้องวันนี้ยังดูเอออยู่เลยฮะ14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ถ้าไม่ใช่วันวาเลนไทน์เนี่ยไม่มาเยอะขนาดนี้นะฮะ ใคร เจ๊เกิลไม่รู้จะซื้อให้ใครครับแต่เจ๊อื่นได้มาแล้วหนึ่งช่อใหญ่ๆฮะ เดี๋ยวขออนุญาตดูจุดโทษก่อนครับโอ้โห สเต็ปอัพยิงขึ้นมานำแล้วครับตอนนี้ครับ 1-0 ครับสกอร์รวม สเต็ปอัพครับ คู่ต่อไปนะฮะเตรียมความพร้อมรอได้เลยนะครับสำหรับ U13 นะฮะ
ขาวทุ่มลูก ไหวไหม
PS Soccer B กับคักเนาะโคราชเตรียมความพร้อมเลย
โอเคเล่น
เอาแล้ว 1-1 ครับ 1-1 ครับ ต่อไปครับ สเต็ปอัพ สัญญาณมาจัดมาเอาไว้โอ้ ย ยังได้ครับ 2-1 ครับ ถือว่าได้ลุ้นแล้วลูกนี้ โอ้โห เอาแล้วครับ โอ้โห มีมาห้างมาแรงใจเพื่อนด้วย โอ้ โอ้ยังอยู่ครับ 2-2 ครับเอาแล้วครับ คนที่3ของสเต็ปครับ ทางนั้นมีสกอร์หรือเปล่าโอ้ หนองบงครับแบบนี้ฮะ เล่นยังไง สเต็ปอัพสเต็ปอัพ โอ้ยกดดันครับคนที่3ครับบอลข้ามคานไปไกลเลยครับโอ้บอลบอยลูกบอลทำงาน ข้ามไปนู่นเลยลูกมันข้ามถนนไปนู่นเลย ข้ามไปเลยลูกข้ามไปเอาบอล โอเคครับเดี๋ยวขึ้นมาก่อนครับต้องใช้บอลลูกเดิมนะ ขออนุญาตเลยครับเพราะว่าการยิงจุดโทษเราต้องใช้บอลลูกเดียวจนจบนะฮะ ขออนุญาตเก็บบอลนี่ลูกบอลเอาบอลมานี่ลูกบอลนี่ เอาบอลมานี่ ถ้าหาไม่เจอจริงๆเราถึงจะเปลี่ยนบอลนะ เพราะว่าจุดโทษมันเป็นการได้เปรียบเสียเปรียบกันนะใช้บอลลูกเดียวจนจบฮะ
พีเจผ้าม่านไม่ส่งครับ
อะไรนะฮะ
พีเจผ้าม่านไม่ส่งฮะ
อ๋อวันนี้ขอทำงานก่อนครับ ไปเห็น PS 2ทีมเลยไม่กล้ามาเลยฮะ โตโน่ยังไง จบไม่จบ จบไม่จบโอ้ เรียบร้อยเป็นโตโน่หินอ่อนครับเอาชนะสเต็ปอัพไปได้3-2ครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับมาตามต่อคู่ต่อไปครับ PS Soccer B กับคักนอครับอย่าลืมนะฮะยังมีโอกาสครับการนางฟ้า1ใบครับยังมีการนางฟ้าอีก1ใบกับทีมที่พลาดท่าในรอบนี้นะครับ สำหรับ U13 เชิญเลยครับ PS Soccer B ครับกับคักเนาะโคราช PS Soccer B กับคักเนาะโคราชครับเชิญเลยครับพร้อมได้เลย นะขออนุญาตหันมาที่ U16 ครับ U16 ตอนนี้ฮิวมังกะซอกับหนองบง
เอาน้ำให้กรรมการ ยากินหน่อยครับนะเป็นลมแล้ว
ฝั่งนั้นใช่ไหมฮะ ฝั่งไกลสุดใช่ไหม
เพื่อนอย่าลืมดูแบตนะเพื่อน
นี่ฮะคักน้องโคราชเนี่ยจับตาดูหมายเลข36ให้ดีฮะ ตัวตึงของคักน้องโคราชหมายเลข36ครับเมื่อเช้านี้ผมสัมภาษณ์แล้วบอกว่าแกจะยิงสัก2 เม็ดวันนี้ฮะ แกบอกนี่ฮะดูการวอร์มของ36นี่ฮะเตะให้ดูครับเตะให้ดูครับนี่ฮะ เตะหมดไม่สนรุ่นไหนนะฮะเดี๋ยวเตะตัวพี่ให้ดูนี่ฮะ 36ของคักน้องโคราชแล้วนี่ฮะดูฮะดูฮะ ดูการบอมแกก็กินขาดแล้วฮะ ดูการบอมเขาดูการบอมของ36นี่ นี่ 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 สนุกเว้ยสุดยอดครับเดี๋ยวขออนุญาตหันมาที่ U16 สักครู่นะฮะ คู่ต่อไปนะฮะเตรียมเลยนะครับ U16 ครับ หลานคุณย่าครับพบกับเด็กหลังศาลครับ หลานคุณย่าครับพบกับเด็กหลังศาลครับคู่ต่อไปครับ เตรียมเลยครับ เด็กหลังศาลมาเลยนะฮะ นี่ฮะ นี่36ครับ36ครับมานี่ฮะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งฮะยังมีความมั่นใจไหมครับลูกมานี่มานี่มานี่เลย มานี่ รอบน็อกเอาท์แล้วเรามีความมั่นใจขนาดไหนครับในรอบนี้ครับ
เต็มร้อยครับ
เชื่อใจเพื่อนๆหรือพี่ๆขนาดไหนครับ
เชื่อใจเต็มร้อยครับ
นี้ถ้าเราได้ลงมีโอกาสลงสนามเราจะยิงไปกี่เม็ดครับ
2 เมตรครับ
แกยังคงยืนยันเลยว่า2 เม็ดนะ ทีมงานของคักนอกโคราชครับโอเคครับแม่สร้างบรรยากาศแล้วก็นี่แหละครับแรงบันดาลใจครับ มาดูพี่ๆเล่นมีโอกาสบอกว่าแกจะเตะหมดแล้วไม่สนพี่ใครแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตหันมาที่ U16 ก่อนครับหนองบงกับฮิวมังกรซอ หนองบงแม่หนองบงเหมือนกับโชว์เลยครับตอนนี้หนองบงนี่ให้ยิงยัดไป ฮิวมังกรซอ แล้วกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ สกอร์จบไปที่
2-0
2-0ครับแม่ คู่ต่อไปครับหลานคุณย่าครับพบกับเด็กหลัง